ตามระเบียบครับ ฝึกหมดเอาตรง กับผมร้อยตำรวจโทสันติคำเงินรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยานำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยาและสถานีตำรวจนครบาลปากคลองสานจำนวนทั้งสิ้นสิบแปดนายมาเพื่อรอรับการตรวจสอบการฝึกวันนี้พร้อมแล้วครับ
เชิญ
ตามระเบียบครับ หมดเอาตรง
ชัดชัดอยู่อยู่อยู่หลังคุอยู่หลังร่อง
แถวนี้ยกมือ ขยายแถวสำหรับการฝึกระยะต่อระยะเพียงหนึ่งช่วงแขนปฏิบัติ นิ่ง ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบการฝึกท่าบุคคลมือเปล่า ครับ เอา ตรง ครับ เอา ตรง ตามระเบียบครับ เอา ตรง ตามระเบียบครับ เอา ตรง ขวาหัน ขวาหัน ซ้ายหัน ซ้ายหัน กลับหลังหัน กลับหลังหัน กึ่งซ้ายหัน กึ่งซ้ายหัน ตรงหน้าขออนุญาต สวัสดีครับ มือลง หลังขวาขออนุญาต สวัสดีครับ มือลง หลังซ้ายขออนุญาต มือลง ตรงหน้าขออนุญาต สวัสดีครับ มือลง หลังขวาขออนุญาต มือลง หลังซ้ายขออนุญาต มือลง ถอดหมวก สวมหมวก ถอดหมวก สวมหมวก กลับหลัง หัน หลัง หัน กลับหลัง หัน กลับหลัง หัน เอาหยุด
อันอันนี้อย่าไป อ่าคือนั่นแหละคือก็ต้องมีเป็นบรรยายอยู่แล้วเรา
นิ่ง
เราได้
ห้า สวนสนามหน้าหนึ่ง กลับหลัง หัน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  กลับหลัง ขออนุญาตทำนะครับ เอา ไป ไป
อุ๊ย